ตัวละครค่าย Marvel สไปกูกำลังจะตอบเลยสไปเดอร์แมน
ยังยังยัง
เอ้าไม่มีภาพเหรอ่ะ
อันนี้บอกชื่อ
เอ้างงเลย
สไปเดอร์แมน
งงเลยไอรอนแมน
ไอรอนแมน ซูเปอร์แมน
อ่ะโดนเลยซูเปอร์แมน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดีซี
ดีซี
ก็มั่วเนี่ยพูดทำไมอ่ะ
กัปตันอเมริกา
แบทแมน
โดนเลยดี
ดี
ซี
ซี วันเดอร์วูแมน
เออ
เออ
ไม่ใช่มานี่ ดี ซี มันเรื่องโมเมนต์ ดี ซี จริง
ใช่เหรอใช่มันออกมันออกมาเวลมันออก
ใช่ ใช่วันเดอร์แมน ดีซี
มาเวลรวมกันเออ
ดีซีดี ซี ทอ
กัปตัน Marvel
โลกิ เดอะฮัก
กัปตันอเมริกา
ไปแล้วไป
ไปแล้ว อะไรเขาไปแล้วมั่ว
ไปแล้ว
ธานอส
อุ้ย
ธานอสใครวะ
ไปก่อนหน้าผมแล้ว
มั่วบอสแรงบอกว่า
โรเจอร์โรเจอร์
อะไรโรเจอร์
ผู้หญิงไง
มิสเตอร์ Marvel
ตัวไหนวะ
มิสเตอร์มาเวล
มีป่ะ อ่ะไอ้โต๊ดบอกมี
ตัวไหนมันตัวมันเป็นยังไง
เดอะแฟต
ไอ้ที่เดอะแฟน ดี ซี ไอ้ อันนี้เปลี่ยนเป็น ดี ซี เลยนะ
เนี่ยพูดในเกมทั้งนั้นอะ
แบล็คแพนเทอร์
นี่ผมก็เล่นเกม Snap อยู่นี่หว่า
แบ็คแพนเทอร์
เออ
วูล์ฟเวอรีน
วูล์ฟเวอรีนคือ
สามเกี้ยว สาวเกี้ยวเอาตี
แบ็คพิงเอาให้กูตอบก่อนเลยแบ็คพิง
ปิงเต็ด
วูวูวู
เดดพูล
การ์ดหนึ่ง
ตีมันตีมัน
การ์ดเวลนะ
อ๋อรู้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 
การ์ด energy ศูนย์
ในคนทั้งหมดอะ
ฮันเตอร์เอ็กฮันเตอร์
เอ้ยไม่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  เขาอะไรอะ แอนแมน
เออแอนแมน
ชางชิ
ชาชีคือใครวะ
คือใครโต๊ดบอกมี
วิลดอม ตัวดำที่มันอยู่ตัวดำๆอยู่ข้างในดำอะเวลดอมอะเคยดูป่ะเนี่ย
มีมีมี
มีตัวดำอะ
วีนอม
วีดอมวีนอมนะแต่สักอย่าง
ใช่ถูกต้องถูกต้อง นาตาชาโลบานอฟ
อานิม
อะไรนะ
อานิม มู่หลาน
ไม่มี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 
ฮีโร่
นี่เขา
ฮีโร่มู่หลาน
เอเรียนปะทะพีเดเตอร์
ไม่ใช่ตีมั่วนะ
คนเหล็กเก้า
นี่ผมเคยดู สไตล์ไหน
สไตล์เรา
สไตล์เรา ปิดแม่งเลย